สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาเพื่อนสมาชิกนะครับ เข้าสวนบักม่วงนะครับยามเช้านะครับ เลาะเบิ่งบักม่วงนะครับ บักม่วงแก้วนะครับ ที่รอบก่อนถ่ายดอกให้เพื่อนสมาชิกได้เบิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มดอกร่วงแน่นะครับกำลังดอกสลัดนะครับ กำลังเป็นหมากน้อยขึ้นนะครับ กำลังเป็นหมากน้อยนะครับ แต่ก็บ่ดกบ่หลายนะครับ คือจั่งซุปี เพราะว่าปีบางหันจักแล้งจักหน่อยนะครับ เทิงต้นก็ไหม้ตายแห้งนะครับหักไปแน่นะครับ ต้นก็ทันได้สมบูรณ์ขึ้นเท่าใดนะครับ อันนี้เป็นหมากนะครับหมากน้อยนะครับ แต่ว่าช่วงก่อนบางหันก็ฝนเร่งแน่นะครับ พายุเข้านะครับ พายุโนอึลเข้าแล้วก็ บ่ค่อยได้ฉีดล้างในเรื่องของดอกเท่าใดนะครับ ก็เลย อาจจะมีปัญหาเรื่องดอกดำแน่นะครับ แล้วก็มาช่วงหลังๆ 4-5 มื้อมาก็ แดดมาอีกนะครับ แดดจ้านะครับ ก็เลยเฮ็ดให้บักม่วงนะครับ มีจุดมีหยังนะครับ ก็คือเป็น ว่าง่ายๆก็คือเพลี้ยไฟนะครับนี่นะฮะ ค่อนข้างที่จะ หลายพอสมควรนะครับ บริเวณ ของป่านี่นะครับ เป็นป่าบักม่วงแก้วนะครับ สั่นแหน่จักหน่อยนะครับ พอดีมื้อนี้มาฉีด เพลี้ยไฟนะครับก็เลยเอามือถือมานำนะครับเลยถ่ายให้เพื่อนสมาชิกได้เบิ่ง ลูกก็จะนะครับมีจุดมีหยังนะครับ เกิดจากเพลี้ยไฟนะครับ ช่อดอกนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ จากที่ หล่นเองธรรมชาติกับเพลี้ยไฟนี่จะต่างกันนะครับ เพราะว่าหล่นเองจากธรรมชาตินี่จะค่อยๆนะครับ จาก สีน้ำตาลจากสีเหลืองนะครับ จะค่อยๆหลุดไปเป็นสีน้ำตาล แล้วก็เป็นสีดำนะครับ ค่อยๆหล่นไปนะครับ ส่วนเพลี้ยไฟก็จะ ดำแล้วก็ไหม้ไปเลยนะครับ อันนี้เป็น นะที่เห็นอยู่นะครับดำๆนะครับ อันนี้บ่ได้เป็นย้อนแสงนะ เพราะว่า เป็นเพลี้ยไฟนะครับ ที่เขาล่ามไปถึงลูกนะจากที่เป็นจุดน้อยๆก็ล่ามไปหลายๆนะครับ แล้วก็ไหม้ ในที่สุดนะครับ อันนี้ก็ เพลี้ยไฟคือกันนี่นะฮะ ดำไปเลยนะครับนี่ พวกนี้คือกัน ไหม้ไปเลยนะครับบ่เหลือนะ พวกนี้ นี่นะลูกที่เห็นเนี่ยครับ นี่นะฮะผลจากเพลี้ยไฟนะครับ เมื่อกี้เด็ดลงมาจากต้นนะครับ มันบ่ชัดนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ล่ามไปเรื่อยๆนะครับ จนสีเขียวหมดนะครับ แล้วก็หลุดนะฮะร่วงในที่สุดนะครับ ยังมีอีก หลายต้นนะครับ เดี๋ยวถ่ายเพื่อนสมาชิกได้เบิ่งนะครับ อันนี้บอกเลยว่า เหลือแค่กลางนะครับ ลูกนะไปหมดแล้วนะครับ อาจจะบ่ชัดเท่าใด นะ นี่นะน่ากลัวมากเลยนะ เพลี้ยไฟนะครับ อันนี้ก็บ่เหลือหยังนะครับนี่ เผลอแป๊บเดียวนะครับ เผลอ บ่กี่มื้อนะครับเพลี้ยไฟ เพื่อนสมาชิกนะครับที่เฮ็ดอยู่นะครับ ยิ่งถ้าเป็นมือใหม่นี่ยิ่งต้อง ย่างเบิ่งสำรวจอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอ มีลงต้นสองต้นนี่ก็ฟ้าวฉีดไว้นะครับ เพราะว่าเวลาถ้าลามไปแล้วก็ เอายากนะครับ คุมยากเพลี้ยไฟนะครับ เป็นอีหยังที่ ชาวสวนมะม่วงเพิ่น บ่มักเท่าใดนะครับ นี่นะครับ ไหม้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ เริ่มไปแล้ว นะ นี่นะครับ แต่ก็จะไหม้ลามไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกก็เป็นที่ใบแน่นะครับ พอใบแก่แล้วก็มีดอก มีดอกก็เริ่ม จะมากินดอก พอดอกร่วงแล้วก็มากินหมากนะครับ เพลี้ยไฟ จักหน่อยมันก็กินต้นนะ มากินได้นะ นี่นะครับ บางลูกนะครับ เพื่อที่ ยามที่เขาใหญ่ขึ้นมานะครับ เขาอาจจะบ่หล่นช่วงนี้นะครับ อาจจะมี ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงกว่าหมู่นะครับ อาจจะเหลือนะครับ หน่วยสองหน่วย อาจจะเหลืออยู่หน่วยสองหน่วยนะครับ ยามใหญ่ขึ้นนะครับ เวลาเขาโตขึ้นนะครับ เพลี้ยไฟก็จะติดเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะแบบนี้นะฮะ จะติดโตเขาไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะสุกพู้นนะครับ ข้อเสียก็คือเฮ็ดให้ เวลาเราไปขายเนี่ย ลูกมันบ่สวยนะครับ ขายยาก ถ้าเพื่อนสมาชิกเจอนะครับ รีบเลยนะครับ รีบหา ยามาพ่นนะครับ ยาเพลี้ยไฟก็ เป็นตัวที่ผมแนะนำไปนะครับ ถ้าเป็นพวกใบพวกดอกที่ทันได้บานเนี่ย เราก็ใส่เป็นพวกอิมิดาโคลพริดได้นะครับ พวกนั้นเป็นตัวฮ้อนนะครับ ส่วนที่เป็นดอกบานนะครับ ดอกบานแบบ นี่นะครับเริ่มมีลูกหน่อยนะครับเขาก็ใส่เป็นสูตรเย็นนะครับเป็นตัว อะบาเมกตินนะครับ ถ้าเขาใส่เป็นตัวฮ้อนเดี๋ยว เวลา ถึกนะครับเขาก็จะร่วงไปนะครับ อันนี้เป็นดอกที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับนี่ตอนแรกก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ เป็นแบบนี้แหละ นะพอเริ่มมีเพลี้ยไฟเขาแน่ก็ สภาพก็เปลี่ยนนะครับ นี่เปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบที่เห็นนะครับ บ่เหลือหยังนะครับ ไหม้ไปหมดนะครับ ถ้าเป็นพวกนี้ถ้าช่วงฝนมาเขาก็พยายามล้างนะครับเขาเพลี้ยไฟก็จะฝังอยู่ในหมู่นี้แหละนะครับ แห้งไปหมดนะครับ เวลากินเขาก็ล่ามมาเรื่อยๆนะ จากกิ่งนี่นะ ก็จะล่ามขึ้นมานะครับเวลาโดนลมโดนหยังนะเขาก็จะปลิวไป นะ ไหม้มาเรื่อยๆนะครับเวลาฝนตกแน่ น้ำหมอกน้ำค้างลงแน่นะครับถ้าเฮาบ่ล้างนะครับก็จะเกิดเป็นรานะครับเป็นเชื้อรา เป็น เพลี้ยไฟเป็นเอียงก็ว่าไปนะครับเขาก็จะกินลามมาเรื่อยๆ แล้วก็จะไหม้ลงในที่สุดแบบพวกนี้นะบ่เหลือหยังเลยนะครับ เขาก็พยายามมาฉีดมาพ่นไว้นะครับ กินไปเร็วเลย นะถ้าบ่ฉีดไว้มื้ออื่นก็ไปละนะครับไปเร็ว มื้อนึงนี่ หมดเกือบ10ต้นนะครับถ้าปล่อยไว้นะผมคลิปนี้นะครับผมถ่ายเพื่อนสมาชิกได้เบิ่งนะครับ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของบักม่วงนะครับก็คือในเรื่องของเพลี้ยไฟนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับผม เดี๋ยวขอตัวไปฉีดก่อนนะครับผมคลิปนี้อาจจะ สั้นๆแน่นะครับเทิงแบกถังเทิงบ่มีขาตั้งกล้องนะครับผมขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกสำหรับการรับชม ครับผมและการติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ